สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยห้าสิบตอนหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย เมืองโอ๊กเป็นเมืองขนาดกลางทางตอนเหนือของจักรวรรดิสุริยันจันทรา มันอยู่ใกล้ชายแดนทางเหนือมาก แต่มันแตกต่างจากพรมแดนของทวีปโตลัวเดิม พรมแดนทางตอนเหนือของจักรวรรดิสุริยันจันทราล้อมรอบด้วยมหาสมุทร มันติดกับทะเลน้ำแข็ง ซึ่งเป็นทะเลกว้างใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของภูมิภาคเหนือสุดแม้ว่าจะเรียกว่าทะเลน้ำแข็ง แต่ทะเลน้ำแข็งก็ไม่ได้ถูกแช่แข็งทั้งหมด ชื่อนี้มีที่มาจากอุณหภูมิที่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะอุณหภูมิต่ำมากทำให้มีแท่งน้ำแข็งลอยอยู่บนผิวน้ำตลอดเวลา บางครั้งก็อาจเห็นภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกลอยอยู่กลางทะเล สภาพอากาศที่ทะเลน้ำแข็งนั้นโหดร้าย และเกินกว่าจะทนได้จริงๆ เมืองโอ๊กอาจเป็นเมืองขนาดกลาง แต่ก็มีขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อเมื่อพิจารณาว่ามีไม่กี่เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจักรวรรดิจันทรา มันเป็นศูนย์กลางการค้าของภาคเหนือ อาหารจานพิเศษหลายอย่างของภูมิภาคนี้จะถูกส่งเข้ามาที่เมืองโอ๊กก่อน จะถูกกระจายลงไปยังภาคใต้ของจักรวรรดิจันทราเพื่อขายอาหารพิเศษทางเหนือเหล่านี้บางส่วนรวมถึงปลาในทะเลน้ำแข็ง ปลาเหล่านี้ได้รับความนิยมมหาศาลในหมู่ประชาชน พื้นที่ทางเหนือมีจำนวนประชากรน้อยกว่าทางใต้ของจักรวรรดิสุริยันจันทรา เพราะมันอยู่ใกล้ฝั่งตะวันตกและยังอยู่ห่างไกล จากดินแดนร้างทางเหนือมาก พอที่จะถือว่าเป็นโซนปลอดภัยที่สุดของจักรวรรดิ จึงแทบไม่มีกองกำลังประจำการหนาแน่นนัก มีเพียงกองกำลังนับพันคอยดูแลความปลอดภัยของเมืองโอ๊กและเมืองเล็กๆ ในบริเวณใกล้เคียงมีร่างสองร่างยืนเงียบๆบนยอดเนินห่างออกไปราว ห้าสิบ กิโลเมตรจากเมืองโอ๊ก พวกเขาจ้องมองเมืองที่มีสีเทาอย่างสม่ำเสมอเบื้องหน้า เมืองโอ๊กอยู่ใกล้ทะเลน้ำแข็งมาก ห่างเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ดังนั้น ถ้าเลือกจุดชมวิวที่สูงมาก พอ ก็สามารถมองทะเลน้ำแข็งได้อย่างชัดเจน วิวสวยงามมาก มันช่างแตกต่างจากที่ที่เราเคยอยู่มาก ฮั่ววีเฮาอุทานออกมา ถังหูตรงโอบแขนของเธอกับแขนของฮั่ววีเฮาก่อนจะอุทานตาม ใช่ ดูทะเลน้ำแข็งที่อยู่ไกลๆสิ มันดูลึกลับมาก ข้าอยากไปที่นั่นถ้าเรามีเวลา ในทะเลน้ำแข็งจะต้องมีอสูรวิญญาณมากมายแน่ๆ ข้าสงสัยว่าพวกมันจะแข็งแกร่งแค่ไหน พวกมันต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆถึงจะอยู่รอดได้ในที่โหดร้ายขนาดนั้น ฮั่ววีเฮาหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินเธอพูด สภาพแวดล้อมของทางเหนือนั้นโหดร้ายยิ่งกว่าที่นี่หลายเท่า แต่อสูรวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดหลายตัวก็เคยกลายเป็นวิญญาณของเขาไปแล้ว ความแข็งแกร่งทุกวันนี้ของเขาก็เพราะพลังอัลติเมทไอฮั่ววีเฮาเป็นเหมือนปลาที่ได้อยู่ในน้ำเมื่ออยู่ในภูมิภาคหนาวเหน็บแห่งนี้ เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองต่อสู้ในระดับกิตติมศักดิ์ได้อย่างไม่หวั่นเกรง ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อความแข็งแกร่งของเขานั้นชัดเจนมาก เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ข้าจะพาคุณไปทุกมุมของทวีปโตหลัว ฮ่าฮ่า พูดถึงเรื่องนี้แล้วข้าก็รู้สึกหดหู่ใจมาก ตอนที่ข้ากลับมายังไม่นาน ข้าก็จะได้พบกับพ่อของคุณ แต่ไม่รู้ว่าการถ่วงเวลานี้จะใช้เวลานานแค่ไหน ถังหูตรงหัวเราะคิกคักและพูดว่า คุณกังวลหรอ คุณคิดว่าเรายังมีเวลามากพอที่จะแต่งงานกับสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งทวีปหรอ ฮั่ววีเฮ่าหัวเราะแม้ว่าเราจะยังไม่แต่งงานกันแต่ข้าจะขอให้พ่อของคุณช่วยถอดตราประทับนั้นออกจากร่างกายของคุณ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเจ็บปวดมากขนาดนี้ ถังหูตรงหน้าแดง แค่ควบคุมตัวเองและหยุดพูดมาก เราจะเริ่มเมื่อไหร่ อุณหภูมิที่นี่ต่ำเกินไปและไม่เอื้ออำนวยต่อการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ เราควรยุติมันให้เร็วที่สุด เราเพิ่งจะลาดตระเวนไปไม่ใช่เหรอ เมืองโอ๊กแทบจะไม่มีความสามารถในการต่อต้านเลย ดังนั้นเราจึงจะปล้นมัน เราจะออกทันทีหลังจากจบภารกิจ ศิษย์พี่รองควรจะเตรียมพร้อม งั้นมาเริ่มกันเลย ถังหูตรงพยักหน้าขณะที่เธอพูด ข้าเห็นด้วย การแสดงออกของฮัวยูฮาวดูเคร่งขรึมขึ้น เสียงสวดมนต์บนยอดเขา ไม่มีเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศ ในสถานที่เช่นนี้ ประตูสีดำขนาดใหญ่ถูกเปิดออก และทรงกลมโลหะขนาดมหึมาก็ก้าวออกมาจากประตูเหล่านั้น และก่อตัวขึ้นอย่างเป็นระเบียบใต้ภูเขาลูกเล็กๆ ออกมาจากพื้นผิวของพวกมัน ลูกกลมโลหะทุกลูกเหมือนเม่นและเครื่องมือวิญญาณจู่โจมทุกประเภทที่มีรูปร่างเหมือนหนามแหลมยาวและสั้นยื่นออกมาจากตัวมัน เหอไคถูนั่งอยู่ในป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองที่ใหญ่ที่สุดและเขาเป็นคนแรกที่เดินออกมามีเพียงเขาและเสี่ยวเสี่ยวที่นั่งอยู่ภายใน เหอไคถูมาอยู่ด้านข้างของฮั่วอวีเฮ่าและป้อมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเองหยุดลงในขณะที่เสียงของเหอไคถูดังก้องมาจากภายในยูฮาววูตงพวกคุณต้องการนั่งก่อนไหมเอาล่ะฮั่วอวีเฮ่าทำหน้าเห็นด้วยการโจมตีเมืองอกนั้นไม่ใช่เรื่องยากมากดังนั้นพวกเขาจึงระดมเพียงกองทัพวิศวกรของป้อมวิญญาณฮั่วอวีเฮ่ายังไม่ต้องมีส่วนร่วมมากนักเขาเพียงควบคุมสถานการณ์ด้วยการตรวจจับจิตวิญญาณก็เพียงพอแล้ว ชื่อเสียงของฮั่วอวีเฮ่าในหมู่วิศวกรยานทั้งสามกองทัพเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากการต่อสู้เมื่อวันก่อนใครก็ตามที่ประสบกับการตรวจจับจิตวิญญาณอันน่าอัศจรรย์ของเขาต้องสั่นสะท้านด้วยความสามารถที่น่าเกรงขามของเขาไม่ว่าพวกเขาจะเป็นนักวิญญาณหรือวิศวกรยานก็ตามเหอชัยถูได้สร้างป้อมปราการขับเคลื่อนวิญญาณทุกภูมิประเทศระดับแปดด้วยตัวเองมันเป็นสีเงินสว่างมีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรเขาชอบเครื่องมือวิญญาณพลังสูงทุกชนิด ดังนั้นเขาจึงติดตั้งเครื่องมือวิญญาณทำลายล้างหลายชนิดไว้ในป้อมปราการจิตวิญญาณของเขาป้อมปราการเครื่องมือวิญญาณนี้เทียบเท่าความแข็งแกร่งของเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าหากเหอชัยถัวใช้กำลังเต็มที่ในการโจมตีเหตุผลที่มันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับแปดก็เพราะป้อมปราการไม่มีเครื่องมือวิญญาณชิ้นไหนที่สามารถโจมตีเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าได้ภายในมีที่นั่งหกที่นั่งฮั่วอวีเฮ่าและถังหวูตรงเดินผ่านประตูโลหะด้านหลังแต่ป้อมปราการก็ยังคงกว้างขวางและสะดวกสบายมากฮั่วอวีเฮ่าเหลือบมองเหอไคโตและเสี่ยวเสี่ยวที่นั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่และหัวเราะขณะที่เขาพูดคุณรู้วิธีดูแลตัวเองดีนะศิษย์ที่รองเหอชัยถูหันกลับมาและหัวเราะการรู้สึกสบายใจสักหน่อยย่อมดีกว่าเสมอเราจะทำแบบนี้ได้ยังไงกันดวงตาของโฮวีเฮาเป็นประกายเมืองโอกอแทบจะไม่มีความสามารถในการป้องกันเลยดังนั้นเราสามารถบุกไปข้างหน้าได้ข้าได้สำรวจไปทั่วแล้วพวกเขาเก็บอาหารไว้ในยุ้งฉางและหน่วยเก็บทรัพยากรดังนั้นเราควรกำหนดเป้าหมายไปที่สถานที่เหล่านั้นมีคลังสมบัติในคลังทรัพยากรของพวกเขาดังนั้นเราจะถอยหลังจากทำความสะอาดยุ้งฉางและคลังสมบัตินั้นแล้วเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการทำร้ายพลเรือนให้มากที่สุดเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าโอเคไม่ต้องห่วงออกไปกันเถอะเด็กๆเป้าหมายของเราคือเมืองที่อยู่ห่างจากเราห้าสิบกิโลเมตร และเราต้องทำความเสียหายให้มากที่สุดเท่าที่เราต้องการกับโครงสร้างของมันแต่เราต้องทำให้ผู้คนได้รับบาดเจ็บให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เหอชัยถัวใช้เครื่องสื่อสารกลุ่มของเขาออกคำสั่งกับสมาชิกทุกคนในกองทัพวิศวกรยานกองทัพวิศวกรยานของเขาใหญ่สุดด้วยสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย คนมีห้าคนในแต่ละป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองทุกภูมิประเทศและแต่ละคนก็มีหน้าที่ต่างกันภายในบางคนมีหน้าที่รับผิดชอบในการเคลื่อนที่ในขณะที่คนอื่นมีหน้าที่รับผิดชอบในการโจมตีและป้องกันและอีกสองคนมีหน้าที่ในการใส่พลังวิญญาณลงไปในป้อมปราการบุคคลทั้งห้าต้องเชี่ยวชาญงานทุกอย่างของพวกเขาเพื่อให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาด้วยวิธีนี้คุณสมบัติของป้อมปราการขับเคลื่อนทุกสภาพแวดล้อมของพวกเขาจะได้รับการสำรวจให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะที่ยังคงความอดทนและการใช้งานไว้อย่างต่อเนื่องเหอใช้โถควบคุมป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองในทุกภูมิประเทศของเขาและเดินด้วยความเร็วสูงไปยังเมืองโอ๊กคนอื่นๆรวมตัวกันเป็นรูปแบบและตามหลังเขาไปในขณะที่พวกเขาพุ่งตรงไปด้านหน้า พวกเขาพยายามที่จะรักษาช่องว่างระหว่างกันในรูปแบบเพื่อที่ว่าพลังการยิงของพวกเขาจะไม่ทับซ้อนกันพวกเขามุ่งหน้ากันไปอย่างเป็นระเบียบและแม้ว่ารูปแบบของพวกเขาจะไม่ได้เคร่งครัดและไร้ที่ติแต่มันก็สมเหตุสมผลอย่างยิ่งพวกเขาได้รับการฝึกฝนมานานกว่าสองปีและมาตรฐานของพวกเขาจากการฝึกฝนก็ได้รับการปรับปรุงอย่างเหมาะสม ห้าสิบ กิโลเมตรใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสำหรับป้อมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเองเหตุผลที่ฮัววีเฮาไม่เลือกใช้เวทมนต์ที่อยู่ใกล้กับเมืองโอ๊กเพราะยังมีเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศบนท้องฟ้าอยู่สิ่งที่ฮัววีเฮาต้องการคือทำให้จักรวรรดิจันทราสับสนว่ากองทัพนี้มาจากไหนพวกเขาจะได้รับคำเตือนหากฮัววีเฮาทำลายเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศของพวกเขาไปก่อนการป้องกันของเมืองโอ๊กนั้นอ่อนแอแต่ถ้าได้รับการเตือนล่วงหน้าเมืองที่อยู่ใกล้เคียงก็ยังสามารถส่งกำลังเสริมได้นอกจากนี้จักรวรรดิจันทรายังสามารถใช้เครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศสำรองเมื่อฮัววีเฮาใช้เวทมนต์และพวกเขาก็จะค้นพบว่ากองทัพลึกลับนี้มาจากไหนนี่คือสิ่งที่ฮัววีเฮาต้องการใช้การต่อสู้เหล่านี้เพื่อเพิ่มความสามารถในการปรับตัวของกองทัพวิศวกรยานในเวลาเดียวกันดังนั้นเขาจึงไม่ต้องเจอปัญหามากนักถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องออกกำลังกายและเคลื่อนที่ไปรอบๆหลังจากติดอยู่ในมิติพิเศษของเขาเป็นเวลาหนึ่งวันทหารลาดตระเวนบนกำแพงเมืองโอ๊กถูกห่อด้วยผ้าห่มหนาเนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นเกินไปพวกเขาจะวนไปรอบๆหรือสองรอบก่อนที่จะซ่อนตัวจากลมด้านหลังการต่อสู้ทีมลาดตระเวนเปลี่ยนเวลาทุกชั่วโมงและทุกทีมมีเพียงสิบคนการลาดตระเวนบางครั้งอาจถูกยกเลิกในช่วงที่หนาวที่สุดของฤดูหนาวในขณะนี้ทหารสิบคนจากทีมขนาดใหญ่กลุ่มแรกของกองกำลังป้องกันเมืองของทีมขนาดเล็กที่สามกำลังลาดตระเวนบนกำแพงเมือง ทหารสิบคนเดินเตร่ไปมาบนกำแพงอย่างไม่กระตือรือร้นภายใต้การนำของรองหัวหน้าของพวกเขาทำไมพวกเราไม่คุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าสภาพอากาศมันเลวร้ายแบบนี้กันล่ะหัวหน้าพวกเราไม่ต้องออกลาดตระเวนแล้วละมันไม่มีอะไรให้ดูแล้วทหารแก่คนหนึ่งบ่นกับรองหัวหน้าของเขารองกัปตันตะคอกถ้าคุณกล้าทำเองก็ทำเลยอารมณ์ของกัปตันไม่ค่อยดีนักในสองสามวันนี้เฮ้ข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าทีมออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่ภรรยาของเขาเจอตัวเขาเข้าจริงหรือคุณไม่ควรถามข้าว่าคุณไม่อยากถูกกัปตันเผาทั้งเป็นหรือทุกคนหัวเราะพร้อมกับทำความเข้าใจกันโดยปริยายกัปตันพวกเราต้องการจะรวมเงินเพื่อซื้อไวน์ให้คุณดื่มหลังจากที่การลาดตระเวนของพวกเราจบลงคุณคิดว่าไงเครื่องดื่มวันนี้ข้าต้องปฏิบัติหน้าที่หน้ากัปตันอากาศหนาวมากการดื่มไวน์จะช่วยให้คุณปฏิบัติหน้าที่ได้ดีขึ้นได้อย่างน้อยพวกคุณก็กตัญญูเอ๊ะนั่นเสียงอะไรนะเซอเชอ เสียงแปลกๆดังมาจากระยะไกลขณะที่หน่วยลาดตระเวนมองออกไปนอกเมือง มันเป็นเพียงแวบเดียวก่อนที่ลูกศิษย์ทั้งสิบคู่จะหดตัวในเวลาเดียวกันมีทรงกลมโลหะขนาดมหึมาอยู่ในระยะไกลที่ดวงตาของพวกเขาสามารถมองเห็นได้พวกมันไม่มีแสงแดดเพียงพอแต่ทรงกลมโลหะเหล่านี้ยังคงสะท้อนความเจิดจ้าของน้ำแข็งขณะที่พวกมันพุ่งไปที่เมืองโอ๊กด้วยความเร็วสูงรองกัปตันชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะตะโกนอย่างบ้าคลั่งการซุ่มโจมตีรีบปิดประตูเมืองเร็วทหารเหล่านี้เกียจคร้านและเกียจคร้านเล็กน้อยแต่การได้เห็นการโจมตีขนาดนี้ทำให้หัวใจของพวกเขาเย็นวาบพวกเขาอยู่ในอาณาเขตของจักรวรรดิสุริยันจันทราแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ทางเหนือที่ไกลมากแต่ทหารเหล่านี้ก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณอยู่บ้างทหารเหล่านี้รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีของกองทัพวิศวกรยานขนาดมหึมาได้สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ก็คือการเรียกทหารด้านล่างให้ปิดประตูเมืองก่อนที่พวกเขาจะหนีไป ป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองทุกภูมิประเทศทรงกลมที่อยู่ด้านหน้าพลันพลิกตัวเมื่อหันท้องไปด้านหน้าและเผยให้เห็นกระบอกปืนใหญ่ขนาดมหึมาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งเมตรทั้งนั้นไม่ได้ยาวเท่าไหร่แต่เมื่อมันพลิกไปรอบๆมันก็เปิดออกพร้อมกับแสงสีแดงที่แปลกประหลาดป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองตลอดเส้นทางนี้ยังคงอยู่ห่างจากเมืองโอ๊กประมาณสองกิโลเมตรแต่ในช่วงเวลาต่อมาลำแสงสีแดงที่เปล่งประกายออกมาจากปากกระบอกปืนที่น่ากลัวนั้นในขณะที่มันตัดผ่านไปสองกิโลเมตรในทันทีและทุบอย่างหนักกับประตูเมืองที่ปิดอยู่ตูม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 เสียงที่ดังกึกก้องกังวานไปทั่วเมืองโอ๊กขณะที่ประตูเมืองถูกพัดพาจนกลายเป็นฝุ่นเศษชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนปลิวไปทุกทิศทางกำแพงเมืองที่อยู่สองข้างของประตูเมืองที่สูงหลายสิบเมตรพังทลายลงหลุมขนาดมหึมาถูกพัดพาไปที่ประตูเมืองป้อมปราการขับเคลื่อนด้วยตนเองที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเต็มที่สามารถครอบคลุมระยะทางสองกิโลเมตรได้ในพริบตากองทัพวิศวกรของป้อมปราการวิญญาณที่กระจายออกไปในแนวนอนพุ่งไปที่ประตูเมือง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า